แข่งดันพื้นระหว่างทหารไทยกับทหารสหรัฐอเมริกาครับทุกคนครับ ไปเริ่ม ทหารไทยเราตัวเล็กและก็เบากว่าครับผม ทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้สักหน่อยครับผม มาดูกันครับผม ใครจะเป็นเจ้าแห่งการวิดพื้น
เริ่มล้าแล้ว ไอ้โก้ยังเห็นอยู่
ตอนนี้สถานการณ์ทหารสหรัฐเริ่มล้าแล้วนะครับ เริ่มอ่อนแรงแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ทหารสหรัฐกำลังจะเหนื่อยแล้ว แต่ทหารไทยยังฟิตอยู่เลยนะครับทุกคนนะ แต่ทหารสหรัฐไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนครับผม ไม่ยอมนอน ไม่ยอมนอน
อยากอีก อยากอีก พอแล้ว
เรียบร้อยครับ ทหารสหรัฐแพ้ทหารไทยครับทุกคนครับ เย้ สุดยอด